สวัสดีเช้าวันพุธที่ 21 สิงหาคม 2567 วันนี้เด็กๆบ้านแม่นง 13 ตัว กินกันครบทุกตัว มีโกโก้ ข้าวต้ม ข้าวปั้น อ้อน ข้าวผัด ทองดำ ข้าวตัง ข้าวนึ่ง เชอรี่ ข้าวสวย ข้าวปุ้น ข้าวจี่ ถุงทอง วันนี้เด็กๆบ้านแม่นงกินกันครบจ้า วันนี้กินกันครบเลย เช้านี้ แต่เช้านี้แม่นงไม่ได้ออกไปใส่บาตร พี่ทองดำ พี่ข้าวต้ม อิ่มแล้วเหรอลูก หนูอิ่มแล้วเหรอ มีเสียงไก่ขันด้วย โอ้โห ไอ้สาวอ้อน ไม่ใช่สาวอ้อน ไอ้ป้าตัง ป้าตังอิ่มไปแล้วป้าตัง เมื่อคืนฝนตกนะคะ บ้านแม่นงฝนตก ข้าวปุ้น สาวอ้อนอิ่มเลยลูก นี่นะคะ แมวบ้านแม่นงทั้งหมด 13 ตัวนะคะ เป็นอดีตแมวจรทั้งหมดนะคะ เด็กๆบ้านนี้เป็นอดีตแมวจรทั้งหมด กินกันอย่างเรียบร้อยเลย นี่พี่ถุงทองต้องกินข้างบนนะคะ พี่ถุงทอง นู่นพี่ข้าวปุ้น แมวลายบัว นู่นข้าวสวยกับเชอรี่ตัวนั้นนะคะ เชอรี่เป็นแมวสีเปลือก ข้าวสวยก็แมวสีเปลือก ข้าวจีแมวสามสี อันนี้พี่โกโก้ แมวขาวน้ำตาล แล้วก็ข้าวปั้น แมวขาวมณี ข้าวผัดก็แมวสามสีนะคะ นู่นตัวนู้นคือข้าวนึ่ง แมวสีเปลือก แมวบ้านแม่นงเป็นอดีตแมวจรทั้งหมดนะคะ ขอบคุณนะคะ ขอบคุณที่ดูคลิปนี้จนจบนะคะ พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีจ้า